ตั้งแต่เราได้มี patch 4.0 เข้ามา Star Citizen ก็ได้มีการพัฒนาระบบต่างๆเพิ่มขึ้นมากมายนะครับ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นการจัมไปยังไพโร
อยู่ด้านซ้ายโยนระเบิดมาโยนระเบิดมา
การเพิ่มภารกิจฝ่าย และพื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ หนึ่งในสิ่งที่อัปเดตมานั่นก็คือการเพิ่ม stat ให้กับอุปกรณ์แต่งปืน FPS ครับ ในคลิปนี้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่สามารถนำอุปกรณ์แต่งปืนทุกอย่างมาให้ชมได้นะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมาก ผมไม่สามารถหาได้มาทั้งหมดนะครับ ดังนั้นผมจะเอาอุปกรณ์ที่เราสามารถหาได้ง่าย ๆ ตามกล่องในฉากภารกิจ หรือว่าที่ติดอยู่ตามปืนของ NPC และก็มีบางชิ้นนะครับ เราสามารถหาซื้อได้ด้วยตามสถานีทั่วไป ก็เดี๋ยวจะเอามาทดสอบให้ดูกันนะครับว่าใส่กับไม่ใส่เนี่ยมันต่างกันยังไง และก่อนที่จะไปแนะนำอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมขออธิบายถึงศัพท์และคุณสมบัติที่มีในเกมก่อนนะครับ จะได้ไม่งงกัน Magnification คือระยะการซูมของ scope นะครับ เช่น คูณ1คูณ2คูณ4 Aim Time ค่าบวกในเกมคือเพิ่มความเร็วในการเล็งปืนนะครับ Recoil Stability เครื่องหมายบวกในเกมคือลดอาการสั่นไหวของปืนทำให้การยิงต่อเนื่องมีความเสถียรมากขึ้น Recoil Kick เครื่องหมายบวกในเกมนะครับ คือลดแรงกระแทกของกระสุนนัดแรกทำให้ปืนไม่กระเด้งแรงเกินไป Recoil Smoothness เครื่องหมายบวกในเกมคือลดการดีดของปืนทำให้สามารถยิงได้อย่างราบรื่นไม่กระตุก ADS Time ค่าบวกในเกมคือเพิ่มเวลาในการเล็งปืนครับ ก็จะตรงข้ามกับ Aim Time Spread ค่าบวกในเกมคือเพิ่มอัตราการกระจายของกระสุนออกนะครับ ค่าลบคือลดกระสุนกระจายออก Audible Range ค่าบวกในเกมคือเพิ่มความดังของเสียงปืนครับ Projectile Speed ค่าลบในเกมคือลดความเร็วของกระสุนลงทำให้กระสุนมีอัตราการ drop ที่เพิ่มมากขึ้น อุปกรณ์ชิ้นแรกที่จะมาแนะนำคือ scope โดยปกติแล้วนะครับ scope คูณ1และคูณ2จะมีขายตามร้านขายอาวุธชุดเกราะทั่วไป เราสามารถหาซื้อได้ง่ายๆนะครับ คุณสมบัติพิเศษคือเพิ่มความเร็วในการเล็งขึ้น 15% scope ชิ้นต่อไปนะครับคือ scope ที่มีหลายช่องแนะนำว่านี่คือของดีหายาก นั่นก็คือ scope ของ NVTech รุ่น Talpus Scorch จุดเด่นของ scope นี่คือสามารถซูม 2 จังหวะได้ครับ นั่นก็คือคูณ 2 และคูณ 4 เพิ่มความเร็วในการเล็งอีก 5% และเพิ่มค่า Recoil Smoothness อีก 10%ครับ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่ง scope นะครับที่สามารถคูณ 2 จังหวะได้เหมือนกับ Talpus Scorch แต่ว่ามี stat ที่ต่างกันเล็กน้อย โดยเราสามารถหา scope นี้ได้จากปืน P4 ของ NPC ครับ scope นี้มีชื่อว่า EE04 สามารถซูมได้ 2 จังหวะครับ คือคูณ 4 และคูณ 5.5 และยังเพิ่มความเร็วในการเล็งอีก 25% แต่ยังมี scope อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมถือว่ามันเป็นของ rare ยิ่งกว่า Taopas Cross ด้วยซ้ำซึ่งไม่ค่อยเห็นใครแนะนำก็ไม่รู้ว่าเพราะว่ามันหายากไปหรือยังไงนะครับ scope นี้ชื่อว่า Taopas LL ซูมได้ 1 จังหวะนั่นก็คือคูณ 4 ครับ และเพิ่มความเร็วในการเล็ง 25%และก็ยังมีคุณสมบัติพิเศษที่ไม่ได้เขียนบอกเอาไว้นั่นก็คือมันมี Night Vision ครับ ซึ่งณตอนนี้น่าจะเป็น scope ชนิดเดียวในเกมที่มี Night Vision ติดอยู่ อุปกรณ์ชนิดต่อไปคือปลอกลดแสง จะมี 3 ขนาดด้วยกันนั่นก็คือ S1 S2 และ S3 เราสามารถดูได้ว่าปืนที่เราใช้งานอยู่ require แบบไหน แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ปืน Assault Rifle กับ LMG ที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยจะเป็น S2 ดังนั้นอุปกรณ์ที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็น S2 ครับ ซึ่งก็จะมีหลายแบบทั้งแบบระบายความร้อน แบบลดแสงจากปากกระบอกปืน พวกนั้นก็อยู่ที่ว่าจะมีการออกแบบกันยังไงนะฮะ แต่สิ่งที่เราสนใจมากกว่านั้นก็คือ stat เสริมของมันที่ติดอยู่มากกว่าครับ ชิ้นแรกที่ผมเอามาแนะนำคือ Scion Compensator 2 Scion คือปลอกลดแสงที่ติดตั้งได้เฉพาะปืนกระสุนบาลิสติกนะครับ จะไม่สามารถใส่กับปืน Energy ได้ คุณสมบัติคือเพิ่มเสียงดังของปืน 20%บวก Recoil Stabilize 30%และบวก Recoil Smoothness อีก 30%ชิ้นต่อมาคือ Scion Squad Compensator 2 มีคุณสมบัติคือ บวก Recoil Stabilize 40%บวก Recoil Kick 40%ลบ Spread 10%และลบ Projectile Speed 12.5%ครับ ต่อไปคือ Scion Tweaker Compensator 2 มีคุณสมบัติคือบวก Recoil Stability 70%บวก Recoil Smoothness 50%บวก ADS Time 25%และบวก Spread 25%ครับ สุดท้ายสำหรับปลอกลดแสงที่เอามาแนะนำคือ Wellflat High 2 สำหรับ Wellflat ทุกรุ่นนะครับ สามารถติดตั้งได้ทั้งปืนกระสุนบาลิสติกและกระสุน Energy คุณสมบัติคือ Recoil Stabilize บวก 15% Recoil Smoothness บวก 15%ครับ อุปกรณ์กลุ่มสุดท้ายที่อยากจะแนะนำคือ Laser Pointer ครับสำหรับ Laser Pointer ทุกสีจะมีคุณสมบัติเหมือนกันนั่นก็คือลบ Spread 12.5%สำหรับการใช้งานเราก็เพียงแค่ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ก็จะบวก stat นั้นๆ ให้กับปืนที่ติดตั้งแล้วนะครับ ยกเว้น Aim Time ที่เราจะเห็นผลก็ต่อเมื่อทำการเล็งยิง และการใช้ความสามารถพิเศษของอุปกรณ์ที่เราติดตั้งไปนะครับ ก็คือการกด Shift เพียงหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ต้องกด Shift ค้าง เพราะว่าการกด Shift ค้างจะเป็นการกลั้นหายใจครับ ก็จะใช้งานแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ว่าชอบการเล่นแบบไหน แต่ถ้าแบบที่ผมใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ Assault Rifle ผมจะเน้นไปที่ค่า Recoil Kick และ Recoil Stability เดี๋ยวผมจะทดสอบกับปืน P4 นะครับ ผมจะไม่เล็งยิงนะ เพราะว่าเราจะได้เห็นวิถีกระสุนชัดๆ ก่อนที่ทำการแต่งปืนมันก็จะยิงออกมาแบบนี้ครับ และนี่คือหลังแต่งปืนนะครับ โดยผมใส่ปลอกลดแสง Psion Squad Scope LL แล้วก็ Laser Pointer ครับ ลองดูที่กลุ่มกระสุนครับ จะเห็นชัดเจนเลยว่ากระสุนมีการเกาะกลุ่มที่เยอะขึ้นมาก LMG ผมจะเน้นไปที่ค่า Recoil Stability และ Recoil Smoothness เดี๋ยวผมจะทดสอบกับปืนยอดนิยม นั่นก็คือ FS9 ก่อนแต่งปืนกลุ่มกระสุนจะเป็นแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือหลังแต่งปืนนะครับ ผมใส่ปลอกลดแสงของ Psion Tweaker Scope ใส่ Squad แล้วก็ติด Laser Pointer เพื่อลดการกระจายของกระสุน และก็อย่างที่เห็นครับ กลุ่มกระสุนดูดีขึ้นมากเลย และสำหรับ LMG อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือถ้าผมไม่ได้พก sniper ไปด้วยหรือว่าไม่มี แต่ว่ามี FS9 ที่แต่งไว้แล้วนะฮะ ผมก็จะใช้ FS9 นี่แหละครับ ใช้ยิงแทน sniper โดยผมจะทำการเปลี่ยน scope เป็น EE04 แทน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการซูมนะครับ ก็คือจะใช้คูณ 5.5 เราจะสามารถยิงที่ 300 เมตรได้สบายๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อเราใช้ FS9 ในการยิงเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับค่าชดเชยกระสุนใน scope เพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางในการแต่งปืนที่ผมใช้งานบ่อยๆนะฮะ ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าใครชอบแบบไหนก็ลองไป หาอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็มาบิวเป็นค่า stat ที่ตัวเองชอบดูครับ
ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆที่น่าติดตามอีกมากมายครับ
หากท่านใดยังติดขัดหรือสงสัยอะไรในตัวเกม Star Citizen สามารถสอบถามได้ในกลุ่ม Star Citizen Thailand หรือจะพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้เลยครับ สวัสดีครับ